ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่ไปซะแล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวคนสวยฐิสาวริฏฐิสา หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เคยให้เลขเด็ดจนแฟนๆถูกรางวัลมาแล้ว ล่าสุดค่ะในไลฟ์วันที่ 31 กรกฎาคม ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ขอเลขกันแบบรัวๆ งานนี้ฐิสาก็จัดให้ตามคำขอค่ะใบ้เลขแบบเบาๆ บรรยากาศในไลฟ์ก็เต็มไปด้วยความเป็นกันเองน่ารักสนุกสนานค่ะ
ความหวังหมู่บ้าน อ่ะโอเค แต่ว่าไม่รู้นะ งวดนี้ก็ไม่รู้นะคะ เอาเป็นว่า ทุกคนไปกลับบวกลบกันเอาเองก็คือไม่รู้จะถูกหรือไม่ถูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ถ้าไม่ถูกห้ามว่ากัน เพราะว่าทุกคนต้องยอมรับความเสี่ยง พี่สริยาขอบคุณค่ะ ยอมหรือยัง <laughs> เอิญสวัสดีค่ะ ไม่เคยว่าเลย ใช่เพราะห้องนี้พร้อมรับความเสี่ยงสุดๆ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะพี่อภิวัตรแล้วจะบอกรอบเดียวถามซ้ำก็ไม่บอกแล้วให้คุยกันเอง เหมือนเด็กม.ปลายเลยนั่นน่ะสิพี่แนทคิดว่าถ้าสมมติว่าเขาต้องรับบทโกนหัวเขาก็ยังหล่อ <laughs> น่าจะทำอะไรเขาไม่ได้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ ยังไม่ได้บอกค่ะเปล่ากำลังเมาเรื่องชาอึนอูอยู่ <laughs> ยังไม่ได้บอกค่ะชาอึนอูหล่อค่ะ พี่บุรุษนิรนามขอบคุณค่ะ โอเคค่ะพี่ปามี่ ขอบคุณใจส้มค่ะ โอเค พร้อม เอากำลังจะชูนิ้วขอบคุณใจส้มค่ะ ทุกคนดูลุ้น ขอบคุณใจส้มค่ะ อะไรอะพี่ต่อย <laughs> คืออะไร ขอบคุณใจส้มค่ะ อ้าวจริงเหรอ โอเคน้องจีจีสองไหนดูสิขอเอายอดขอใจให้ 50K ก่อน 50K ปุ๊บ แล้วก็จะบอกปั๊บนะ ทุกคนต้องจ้องจอกันเอาเอง ขอบคุณใจส้มค่ะ น่ากลัวมาก ไม่พูดค่ะพี่ต้อย อ่ะโอเค หนึ่ง สอง สาม พอละจบ อ่ะสบายใจละ <laughs> ไม่ได้ขอของขวัญด้วยนะขอแค่ยอดเคาะใจเอง ไม่ได้ขอว่าขอกุหลาบคนละดอกด้วยนะขอแค่แบบเคาะใจเอง อ้าว ไม่รู้อ่ะไม่ทันเหรอ เอ้าพี่วดี พี่วดีทำอะไรอยู่ ขอบคุณใจส้มค่ะ จริงเหรอพี่ส้มซ่า ขอบคุณใจส้มนะคะ จริงเหรอพี่ป้าส้ม ตัวเดียวกับพี่ป้าส้มเลยเหรอ อันเนี้ยค่ะตามที่ปักนี้เลย ตามที่ปักนี้เลย ขอบคุณค่ะพี่นิตินัยขอบคุณใจส้มค่ะ ว้าย ทำไมตรงกับหลายคนเลยล่ะทุกคนอย่าเผลอพูดนะ พี่อาชางขอบคุณค่ะ ถูไว้ก่อน <laughs> โอเคน้องจีจี้ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะ นั่นแหละ ไม่บอกว่าเอามาจากไหน สวัสดีค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ อันยองค่ะจัดไป โฮลา วายแต่ต้องไปหากันเอาเองนะอู้หู
เฮ้ย
Let's go.
พอกันเลยพอกันเลย
ได้ฝากพี่ๆในห้องเคาะใจให้หน่อย
เราช่วยกันครับมาเคาะใจกันครับทั้งห้องเราห้องหมวยพี่
เดี๋ยวขอใส่หูฟังก่อน
맞아 요.
พรสวรรค์สวัสดีครับ
바리 티
เอาพิธียังไม่ถึงร้านเหรอ
사, 바 리티샤?
สีเล็บสวยโอ้แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปทำใหม่ละค่ะเพราะว่าเจ็บแล้วมัน
바리티 사, hello, ขอบคุณ สวัสดีครับ บาริทิซา
สวัสดีสวัสดีครับห้องหมวยด้วยครับเรามาช่วยกัน
เมิบแล้ว
오케이, 바리티사, 오 케이, 거기까 지.
เคาะจอเคาะใจพิธีขอบคุณครับเดี๋ยวเรา
자.
ใช่พี่ๆจะได้ตื่น
รอ challenge กันครับพิธีครับ
พี่ๆในห้องจะได้ตื่น
ตื่นตื่นตื่น ตื่นหมวยตื่น
<laughs> เจอลุงแมตช์แรกของวัน
ตื่นตื่นนี่แมตช์ที่สองแมต
퀄리티 좋아 져.
สวัสดี
잠 깐
ช์ที่สอง
ค่ะขอบคุณใจส้มค่ะ
만,라 이
พี่หวานขอบคุณ
หรอ
즈.
จ้าเฮ้ยแต่แรก
อ๋อลุงก็เพิ่งขึ้นไม่นานเหมือนกันใช่ไหม
잠깐만, 라이브 하 면.
ใช่ใช่ แลกเหรียญไม่ได้
ยังไม่ได้ทำค่ะพี่ออมยังไม่ได้ทำ
미 용 페디 큐.
응.
เนี่ยเดี๋ยวจะต้องรีบหาวันไปทำแล้วเหมือนกัน
가자.
저는 이 태 국 여자분 왜 이렇게 낯이, 아, 태국분 아니신가?
ขอบคุณใจส้มค่ะ
한국분.
เขาไปกันได้ญี่ปุ่นคืออะไร
피 사님.
คืออะไรอะแม่
ขอบคุณใจส้มค่ะ
มา double นะครับทุกคนครับ
이 처음 보는데 되게 얼굴이 많이
네.
ของขวัญ
붓,그 쵸?
ชิ้นแรกหรือเปล่า
응.
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆห้องเราด้วยไม่คุณสองเหรออะไรก็
อ๋อไม่ใช่สิ
challenge หรือเปล่า หรืออะไรอ่ะ โหลุงไปเล่นอะไรมา
뭐야, 이거 뭐 야? 이거 뭐야, 나 야?
ไม่ได้เล่นเลย
이거 나야?이거 나 야?
เล่นเมื่อกี้ต่ำมากเลย
음.
그러면
뭐 야?
1,800
พี่จามสวัสดีค่ะเออใช่หนูก็
วันนี้เหมาเท่าไหร่ครับ
여
ตกใจ
พี่ที
유
เหมือนกัน
ครับเหมาร้านเท่าไหร่ครับช่วยบอกเลยครับเหมาร้านเท่า
สวัสดีค่
여행.
ไหร่
ะ เพิ่งขึ้นเลยพี่ฮาร์ดบีท
อ๋อพิธีไปกินอาหารญี่ปุ่น
เพิ่งขึ้นเลยค่ะพี่
อ๋อมหาลานีผมไป
노래 가 너무 예 쁘
ลุงมาหา
กินญี่ปุ่น
잖 아.
พอดี
อันนี้น่า
진짜 예 뻐.
ขอบคุณใจส้มค่
รัก
감사합니
ะ
อันนี้น่ารัก
다.
สวัสดีค่ะ
สู้
너무 예
สวัสดี
เขา
쁜 데?
ค่ะ
พิธีคูเปอร์
감 사합니
딸기
ปิกนิก
다.
라뇨. 고맙습니
double
โอ
다.
double พวก้เรา
안 녕하십니까, 형님 들.
มีลุงพอดีขอบคุณใจส้มค่ะ
ริบบินพี่ริบบินเอาอีกแล้ว
선 생 오빠,
double
감사합니다. 우 리 나이스.
เกิดอะไรขึ้นนะ ตึงมาก
อันนี้สวยอันนี้สวย
오 표 가,
เอฟวันเย
สวัสดีค่ะ
다 한 번 더?
อันใหม่หรือเปล่าเนี่ย
형 님들 한 번 더. 연희.
พี่เฟิร์นสวัสดีครับ
연희야. 연희,
พี่ที
부르르 아니었어? 부르르.
สุดยอดมหาลา
ค่ะ เอ๊ะ
다른 분들
นีผม
เกิดอะไรขึ้นนะ
은 뭐라 불러, 널?
เฮ้ย
ห้องลุงสู้ๆแล้วกันนะรอบเนี้ยยังงงอยู่โอ้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเผลอแป๊บเดียว
ตึงมาก เขาตามมาติดๆเลยลุงพี่รุ้งขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เรามีนวมปะเนี่ย
다른 분들도 부르르라 부른 다
พี่
ไม่รู้
고?
ดินสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
하이.
แม่หมดแล้วใช่ไหมมีที่พี่จีบอ่ะมีที่พี่จีบอยู่อันนึง
아니, 이거 왜 이렇게 까만 하트지, 그냥?
อ๋อ
나만 그렇게 보이 나?
อืมนั่นน่ะสิ
아, 아까 선물 받으신 거구나.
นาทีครึ่งครับ รอก่อนรอก่อนทุกคนเรารอ
예.
저거 핑 크던데?
ก่อนครับ พิธีอ๋อพิธีมีโอเคเดี๋ยวรอก่อน
아, 난 왜 까 맣지?
อ่า
พิธี
โอเค
아, 나는 지금 필터 쓴 건 줄 알 고.
เฮียมอขอบคุณค่ะพี่โรสลินขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่พัก
아니요, 이거 사랑 받고 싶어 요라 는,
맞 아, 맞아.
โอ้พิธีมีครบเลย
그래가지고 아까 그 선물도 있다고.
แต่ปล่อยหมอกไปก่อนได้
เปิ้ล
오 류
ครับ
เปิ้ลแปลสิเปิ้ล
가 많 아.
30 วิ30 วิปล่อยหมอกพี่
아, 에라 데스까?
เปิ้ลไม่ต้องเปิ้ลไม่ต้องสงสัยเยอะพี่ว่ามันแปลตั้งแต่
오.
มันสอง
진 짜 これは
รอบแรกละ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งพิธี
TikTok エラーだそうです。
พี่ติงต่างขอบคุณค่ะ
อันนี้ปล่อยค้อนพิธีส่งค้อนครับ
틱톡 에 라가 많 네.
ส่งค้อนครับพิธี
I love you다.
อุ้ยเขา
ถ้าเขาไม่นวมเราต้องส่งค้อน
여자 도 샤리티 그라시아스.
โอเคตัดนวมเฮ้ยตัดติดป่ะเนี่ยตัดนวมไว้ก่อน
와, 와, 와.
พิธีโอเคแล้วนวมมาแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกัน
อโนมาโนมาลุงสวัสดีค่ะพี่
아, 르 르야 고마 워. 부르 르.
8,000 โอ้โหอะไรวะเนี่ยขอให้ติดนวมอ้ายติดนวมติดนวมโอ้
โอ้
아, 저렇게
ย
อะไรนะ
อ้ายติดนวมโคตร
저기 핑크 네.
พี่โนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ลือไทย
เดือด พิธีติดนวมอันนี้ติดนวมเดือดมาก
와, 와,
ตึงมากโหใช่ลุงเป็นแสนไปแล้ว
와, 이걸 따라간 다 고?
ติดนวมเดือดมาก
พี่จุ๋ม
오빠,
สวยมากอันนี้
감사합니 다. 오빠, 진 짜.
พี่ภากรขอบคุณค่ะหูเขาก็ตึง
오빠, 감사합니다.
ห้าวิห้าวิพี่วันนี้พี่ภากรขอบคุณค่ะ
5 วิ 5 วิ
오빠, 감사해 요.
พี่วันนี้ขอบคุณค่ะ
โอ้
왜?
ยดีนะติดนวม
오케이.
หรอนวมห้องหมวยเหรอ
와,
เออ พี่ทีป้า
와.
เหรอ
พ่อ เฟิร์นหมูหวานพี่ดินพี่ทารา
เอาเหรออ๋อห้องเออเนาะห้องหมวยได้ได้นี่หว่า
ก้อยพี่พรสวรรค์นะ
ขอบคุณ
감사합 니
พี่พรชา
นะคะพี่วันดี
다.
เนส
은호 고 마
พี่แม็ก
แม่เอครับ
워.
그라시아 스.
พี่ปามี่พี่เติ้งพี่
พี่เ
아리가토
ติ๊งต่างพี่โรเซอร์เปิ้ล
อสวัสดีครับ
연 이 부르 르.
พี่ภากรพี่เหมียวตี้ น่าจะ
เฮ้ยโห
여의 도.
ยังไม่ตื่น
ดอกเมื่อกี้ติดนวมนี่สุดยอดพี่ที
ยังอองอยู่
여의도.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ
แจมและสมัครนะครับผมพีธนภัทรนะครับผมเลือก
ขอบคุณค่ะ